Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop ผมได้ข่าวแว่วๆมานะครับใน Discord ของผมเองนะฮะมีเด็กคนหนึ่งมาบอกผมว่าผลรอนะครับหรือว่าผลโอเปเนี่ยมันจะถูก rework นะอัปเดตหน้านะครับพร้อมกับผลมังกรใช่ปะเนี่ย
ครับพี่
แล้วมีคนมาบอกนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะซึ่งถ้ามันเป็นข่าวจริงก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมเนี่ยเป็นโรคที่แบบไม่ชอบผลโอเปะเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่เอาง่ายๆก็คือแบบสำหรับผมนะเพราะว่าแบบ
ผมไม่รู้
skill มันก็ไม่ใช่โลเกียจะฟาร์มก็ฟาร์มยากจะ พี วี พี ก็ค่อนข้างที่จะยากครับแต่ว่าหลายๆคนหลายๆความคิดนะครับไม่เหมือนกันซึ่งสำหรับผมก็มันเป็นผลที่ไม่ค่อยจะดีนะอันนี้เราอยู่กันใน Blox Fruits นะครับเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้ถูก rework นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill จากนั้นนะครับผมก็จะพาทุกคนเข้าไปในเกมหลักนะครับหรือว่าเกมแท้นั่นเอง skill แรกคือกาง area นะครับผมและ skill ที่สองก็คือตัดหินนะครับหรือว่าตัดสิ่งของเนี่ยโยนนะครับสามารถตัดต้นไม้ได้นะสามารถตัดบ้านได้ด้วยนะ ประมาณนี้ครับนี่โยนไปเลยครับทั้งหลังประมาณนี้ skill นี้ครับไปดู skill ต่อไปครับชื่อว่า Echo นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเขียนว่า Echo Knight นะครับนี่นะปาดไปเลยแล้วก็จะฟันเร็วๆครับผม นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ skill นี้ใช้ พี วี พี บ่อยครับแล้วก็มาดู skill F กัน skill F นะครับเป็นการ warp ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุก skill เนี่ยต้องใช้ภายในโดมเท่านั้นใช่ปะเนี่ยถ้าใช้นอกโดมมันใช้ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
โอเคต้องกาง room ตลอดนะครับอันนี้สามารถได้ทั้ง
ใช้ไม่ได้
room เลยเหรอเออว่ะไกลอยู่นะครับได้ทั้ง
ใช่ได้
room เลย
ยิ่งฟาร์มมา room ยิ่งใหญ่นะพี่
ใช่หรอ
ใช่ถ้า mastery เราหกร้อย room โคตรใหญ่เลย
อ๋อโอเคครับความใหญ่ของ room เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ mastery ด้วยความรู้ใหม่ครับแล้วก็ skill V ครับผมชื่อ Gamma Rush นะครับใช้อย่างนี้ปาดไปแล้วก็ นี่นะฮะ
อลังการนะ
มันจะดูอลังการมากเลยนะครับแบบนี้เลย ตุ้ม แต่มันก็เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะฮะอันนี้ก็ถือว่ารับได้อยู่ใช่ปะเมื่อกี้ผมเห็นมอนกระเด็นอยู่นะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ skill V เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับทุก skill เลย skill แรกครับ skill X นี่ฮะเป็นการระเบิดหินตัดหินขึ้นมาแล้วก็ระเบิด skill C ครับ โยนมีดไปแล้วก็ฟันรัวๆ ค่อนข้างคล้าย skill V นะแต่ว่า skill V ใหญ่กว่าแล้วก็เป็น skill นี้ครับ skill V ปึ๊บปาดไป นี่นะฮะใหญ่มาก ก็จะฟันทั้ง map นี่แหละนะครับตายไปตัวหนึ่งละปึ๊บ ใช่ป่าวะนี่นะครับ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับถือว่า skill นี้ก็ดีแต่ว่าเหมือนแบบ damage มันโดนมันไม่โดนนะมันแค่ทำให้กระเด็นใช่ปะเพราะไอ้มอนพวกนี้เลือดไม่ลดเลยโอเค skill F เป็นการพุ่ง
มันมัน
แล้วไปเข้า map หลักกันดีกว่าครับผมไม่ใช่ map ดิเข้าเกมหลักกันนะครับว่าผลรอในเกมหลักเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนครับจะเหมือนกับเกมนี้แค่ไหนโอเคไปกันเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะเข้ามาในเรื่องของโหมดอิสระนะครับตอนนี้เราลง save มานะครับนี่นะฮะเป็นตัวรอนั่นเอง skill ทุกอย่างก็ตันหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไง จะมีทั้ง combo แล้วก็เป็น skill หลักนะครับจะมี skill ที่ได้มาจากการ combo แล้วก็ skill ที่ได้มาจากการชาร์จนั่นเองโอเคเรามาดูดีกว่าว่าเขาตั้งอะไรให้เราบ้างนะครับหมอศัลยกรรมแห่งความตายครับไม่ว่าใครก็ย้อนกลับไปมาได้แล้วก็จะจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับที่เขาติดตั้งมาให้นะฮะมาถึงเกาะชาบันดี้แล้วฮะ กองทัพเรือเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คิดแฮะโอเคมาครับรีบเข้าเกมเลยนี่ก็คือรอนั่นเองครับผมแล้วมาดูกันโจมตีนะครับว่าจะเป็นยังไงการโจมตีแรกครับเนี่ยกลาง room นะทุกการโจมตีน่าเป็นกลาง room หมดเลยอันนี้คือผมโจมตีที่ติดต่อกันเลยนะกลาง room ก่อนนะครับแล้วก็ฟันรัวๆครับผมอย่างนี้นั่นเอง มาดูการโจมตีแบบกด Y นะครับกด Y เป็นการกลาง room นะครับ เออเป็นการกาง room อย่างเดียวเลย ชึบชึบชึบ นี่ฮะกาง room ขึ้นมาแล้วก็ กด Y เป็นแค่การกาง room เฉยๆนะเอาละเรามาดู skill กันครับฟันไป ปึ๊บนี่นะฮะเป็นการตัดอย่างนี้ น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skill นี้ เป็น combo แรกครับปึ๊บ ชึบ ชึบ ประมาณนี้ครับผมมาดู combo ที่สองกันครับหนึ่งสอง ปึ๊บ เป็นหินนะฮะไม่ใช่เป็นหินดิเขาเรียกว่าเหมือนจะยกของลงมาตกใส่นะหนึ่งสอง นี่ใช่ปะนี่นะครับเป็นการยกหินตกลงมาใส่นะ โอ้นี่เป็นการรวมขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะครับถือว่าดีเลยสำหรับรอมาดู combo ที่สามกันนะครับหนึ่งสองสามครับแล้วก็ เป็น skill แบบนี้ฮะ พุ่งชนครับผมอันนี้เหมือน skill ของแบบน่าจะเป็น skill ของดาบซะมากกว่านะครับ ดูใหม่หนึ่งสองสามอย่างนี้ครับ นี่นะเป็นการล็อกแล้วก็พุ่งชนนะครับ พุ่งไปฟันนั่นแหละมาดู combo ที่สี่กันครับผมเดี๋ยวปิด room ก่อนแป๊บ อ่ะกลางใหม่หนึ่งสองสามสี่ครับแล้วก็ โอ้เหมือนเป็นการโยนดาบไปนะครับ ประมาณนั้น มาดู combo ที่ห้าครับไม่รู้มีไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่น่าจะมีแล้วครับสำหรับ combo ที่ห้านะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวนะอันนี้ เป็นการฟันแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ฟันบนอากาศได้ อืม skill จะเปลี่ยนไปนะครับบนอากาศเรามาดู combo กลางอากาศใหม่นะครับ combo แรกหนึ่ง ฟึบอันนี้คล้ายๆเดิมนะครับแต่หินตกลงมาเยอะกว่าเดิมนะ มาดู combo ที่สองครับหนึ่ง สอง แล้วก็พุ่งไประเบิดนะครับแบบนี้ไปช็อตนั่นแหละประมาณนั้นชึบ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  โอ้ฟันรัวๆได้ด้วยนะครับบนอากาศ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ combo ของรอมาดู skill ใหญ่กันบ้างนะครับตรงนี้ตายหมดแล้วครับเดี๋ยวเราวิ่งหาดีกว่านะฮะว่าแบบตรงไหนมีตัวให้เราสู้บ้างด้านหน้านี้นะครับมีตัวให้สู้อยู่ เจอเดรกครับผมน่าอยู่ทีมเดียวกันโอเคไม่เป็นไรหัวหน้าทหารเรือมาละ หัวหน้ามันมาแล้วครับ มา มาดูดีกว่าว่า skill ใหญ่จะเป็นยังไงครับ skill แรกครับผม นี่นะกลาง room แล้วก็ พุ่งไปบีบหัวใจครับ skill นี้ในอ่า Blox Fruits ไม่มีครับแต่ว่าใน kinglegacy มีนะหรือเปล่าวะไม่แน่ใจครับมาดู skill ต่อไปครับ กลาง room แล้วก็ warp ไปครับอืม ไปเราไปหาบอสตัวต่อไปครับข้างบนเลยอันนี้ฐานเรือปะน่าจะฐานเรือครับ จัดการทิ้งก่อนเลยแล้วกัน อืม อะไรสีม่วงๆบอสอยู่ด้านหน้าเลยครับโคตรไกล วิ่งมาโคตรไกลเลยมาหาบอส skill ต่อไปครับผมกาง room เหมือนเดิมฮะแล้วก็เอาดาบออกมา ฟันครับ ครับมาถึง skill สุดท้ายกันนะครับเป็น skill ที่เพิ่มทักษะนะครับหรือว่าเพิ่มพลังนั่นเองนะฮะประมาณนี้ไม่มีอะไรหวือหวาครับทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นแล้วก็ไวขึ้นอย่างนี้ครับเป็นแบบนี้เลย เพิ่มพลังด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนี่นะครับไม่มีอะไรหวือหวาครับสำหรับ skill นี้ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็น skill ที่ skill ที่สามนะครับที่เราเคยใช้ไป skill นี้ดูไม่ค่อยไม่ค่อยเท่เลยนะครับจากที่ดูดูมาหลายๆ skill เนี่ยมันแทบไม่เหมือนใน Blox Fruits เลยนะครับมีบาง skill เท่านั้นที่เหมือนนะ เอาล่ะตัวนี้ยังไม่ครบนะครับเราเอามายังไม่หมดเดี๋ยวเราเนี่ยไปดู skill ต่อไปกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงมากันกับรอบที่สองนะครับที่เราจะเอา skill มาเพิ่มอีกสี่ skill นั่นเองเดี๋ยวมาเก็บ stat ก่อนนะครับจริงๆมันไม่เรียกว่า stat หรอกเขาเรียกว่า stamina นะครับหรือว่าเป็น skill นั่นเองเก็บ skill เพื่อที่จะมาใช้ skill อีกรอบหนึ่งนะครับเรียกว่าเก็บอะไรว่าพลังงานนะประมาณนั้น โอเคครับเรียบร้อยละเดี๋ยวมาดูกันสำหรับ skill แรกกันนะครับก่อนอื่นเลยขอหาหัวหน้าทหารเรือก่อนเพราะถ้าไม่มีนะครับมันรู้สึกไม่มันนะฮะสำหรับรอมันมันวิ่งไปแล้วพุ่งไปไม่ได้ครับเออมันแบบรู้สึกช้าจังเลย อันนี้เป็นการอะไรวะเนี่ย โอ้เราใช้ skill แล้วนี่หว่าเอาละมาเรามาดู skill แรกกันนะครับไม่ต้องใช้กับพวกทหารละใช้กับพวกนี้แหละ skill แรกครับผมนี่นะครับเปลี่ยนหัวให้กลายเป็นระเบิดแล้วก็ระเบิดนะฮะ ถือว่า skill นี้ค่อนข้างเกรียนเลยนะแต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับเป็นระดับแค่สองดาวเองมาดู skill ต่อไปครับ กดใช้ไปเลย เป็นการเล็งนะครับแล้วก็ อ่ะ คืออะไรวะ
อ่ะ
คืออะไรวะมองไม่เห็นมันคือ skill อะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเออมาดู skill ต่อไปครับผม อ่ามาไวไปไวมากเลยยังไม่ทันดูเลยมาดู skill เมื่อกี้ใหม่ครับ skill สองนะปึ๊บกดเข้าไป เป็นการเล็งนะครับแล้วก็ เอ่อฮะมันน่าจะเป็น skill ของ Chamber อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าผิดยังไงขออภัยนะครับเดี๋ยวต้องไปอ่านอีกทีนึง skill ที่สามนะครับกดไป แล้วก็ โอ้โหทำ damage แค่ในวงนะครับเหมือนเป็นการแบบผลักออกด้วย ประมาณนี้ครับ skill ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเลย มาดูอันต่อไปครับผมอันสุดท้าย กดปุ๊บ อ้าวเอาเงียบ <laughs> อันนี้คือแบบผมไม่เข้าใจว่ะน่าจะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ตอนโดนโจมตีหรือเปล่าต้องลองดูครับต้องลองดูแป๊บนึงมาดูดีกว่าว่า skill นี้ไว้ทำอะไรกดปุ๊บ อ่ะฮะไม่ฟันฟันมา เราดูนะครับว่าถ้าฟันมันจะเป็นยังไงเป็นอะไรเอ่ยผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวออกไปอ่านแป๊บอ่ะลองดูนะครับว่าถ้าโดนโจมตีใน room มันจะเป็นยังไง เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนตีหน่อยไม่เห็นจะหลบเลย ไอ้ต้องไปให้บอสจัดการเรานะเพราะว่าไอ้มอนพวกนี้น่าจะสู้อะไรเราไม่ไหวนะครับอ่ะลองหน่อยมันจะทำอะไรเราเอ่ย เอาดิ เอาดิ ตีมาดิไอ้ยมันไม่ตีเราอะเอ่อหลบการโจมตีไม่เห็นได้เลย ปึ๊บ Chamber อ๋ออันนี้นะครับ skill แรกเป็นการขโมยอาวุธนะฮะผมก็งงว่าคืออะไร ขโมยอาวุธมาแล้วก็จัดการนะครับเออถือว่าตึงเลย มันยังเหลือ skill หนึ่งนะครับเป็น skill สุดท้ายแต่ว่าผมแบบอยากให้มันแบบอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้สำหรับ skill นี้อะ เอาหน่อยดิ ใครก็ได้สักตัวหนึ่งเอ้ยเอาหน่อย โอ้ยนี่ไง เมื่อกี้นะครับเอาละมาเดี๋ยวเรากดเลยนะครับแล้วก็มารอดูดีกว่าว่าถ้าโดนโจมตีอีกรอบนึงจะเป็นยังไง ไม่รู้ผมถูกไหมนะหายากอยู่ด้วยพวกบอสดีๆเอ้ยนี่ไงมีบอสตรงนี้นะครับ อยู่กับคิด คิดน่าจะแย่งงาน รอแป๊บโจมตีหน่อยดิ โจมตีมานี่นะฮะเป็น skill ที่เอาไว้ป้องกันกลับนะเป็นประมาณนี้เลย เพราะว่าไอ้วงรอบๆตัวก็หายไปแล้วด้วยประมาณนี้ครับสำหรับ skill รอนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก skill สุดท้ายกันนะว่ามันจะเป็นแบบไหนครับมาแล้วครับสำหรับด่านเดิมเหมือนเดิมฮะแชมบันดี้ นี่เก็บ skill ก่อน มา โจมตีเพื่อจะเก็บ skill ครับ เก็บไปผมไม่รู้นะครับว่าด่านฝึกซ้อมเขาใช้กันยังไงนะแต่ว่าผมเอาด่านนี้แล้วกันง่ายดีสำหรับผมนะ มาดู skill สุดท้ายครับกดไปเลย เรียกอาวุธที่อยู่ด้านหน้ามาแล้วก็พุ่งโจมตีครับโอ้ประมาณนี้ โอเค ทิม เหมอ อันนี้ขโมยอาวุธนะครับเป็นการขโมยอาวุธนี่นะอันนี้ก็เปลี่ยนหัวเป็นระเบิด สำหรับรอน่าจะไม่มีอะไรมากครับเป็นประมาณนี้นะ โอเคก็ง่ายๆเลยครับ อันนี้เป็นการเล็งเล็งแล้วก็พุ่งไปโจมตี บนท้องฟ้าครับมา ชึบชึบชึบ อืม ผมไม่รู้ว่ามีคอมโบอะไรอีกไหม กลางรูมแล้วก็ เอาครับสำหรับรอก็ประมาณนี้นะฮะเป็น skill ของผลรูมนั่นเองซึ่งก็เดาไว้นะครับว่าถ้ามัน rework มามันจะเหมือนในเกมนี้หรือเปล่านะครับอาจจะไม่เหมือนก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะว่า Blox Fruits ก็ทำมาไม่ค่อยจะเหมือนนะครับหลายๆอย่างเลยแต่เกมที่เหมือนนี่ก็น่าจะเป็น King Legacy นะครับแต่ผมรู้สึกว่าหลังๆมา Blox Fruits ก็ค่อนข้างเหมือนอยู่นะสำหรับผลเสือผลอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้เหมือนเลยโอเคสำหรับรอนะครับก็ประมาณนี้ผลโอเปะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเอาไปลองทดสอบกับตัวอะไรนะครับเรียกว่าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม ตัวรอก็มีประมาณนี้แหละนะครับไม่ค่อยจะเท่เท่าไหร่